สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ กับความหนาวเหน็บของแฟนลิเวอร์พูลทั้งหลายนะครับ การเป็นจ่าฝูงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกยังไม่พอครับ ยังเป็นจ่าฝูงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกต่างหาก เรียกว่าหนาวมันสองไทม์ไลน์เลยทีเดียว เข้ามาแล้วอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันนิดนึงนะ มา มาลุยกันเลยครับ อาร์เนอร์ครับ ได้รับการแต่งตั้งเป็นเฮดโค้ชคนใหม่นะครับ ของทีมลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เกนคล็อปซึ่งตอนแรกนั้นแฟนบอลต่างก็ส่ายหัวครับ พร้อมกับคำถามที่เกิดขึ้นในใจครับ ว่าหมอนี่เป็นใคร อาร์เนอร์นั้นเป็นผู้จัดการทีมเฟเยนูร์ดครับ ที่พาทีมคว้าแชมป์เอเรดิวิซีได้ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง เล่นด้วยวิธีการจ่ายบอลสั้นการเคลื่อนตัวของผู้เล่น ตรงนี้มันสอดคล้องกับปรัชญาการเล่นของลิเวอร์พูลครับ การแต่งตั้งอาร์เนอร์ก็เลยเกิดขึ้นครับ แต่หากเทียบกับรายชื่อที่แฟนลิเวอร์พูลนั้นอยากได้ในตอนต้นอย่างชาบี อลอนโซครับ อดีตนักเตะฉายาคุณชายที่คุมทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น ก็ทำให้แฟนบอลรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แทนที่จะได้อดีตนักเตะของตัวเองมา หรืออีกหนึ่งกุนซือชื่อดังครับที่ทำทีมสปอร์ติ้งลิสบอน ทรงดีน่าได้นะแต่สุดท้ายแล้วทีมลิเวอร์พูลไปเลือกกุนซือ ซึ่งลุคนั้นดันไปคล้ายกับกุนซือของทีมเพื่อนรักอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่มีเอริกเทนฮากอยู่ มันจะการันตีได้อย่างไรในเมื่อเทนฮากก็ทำทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมคว้าแชมป์เอเรดิวิซีเหมือนกัน มันเหมือนกันเลยกับอาร์เนอร์ที่จะมาคุมทีมลิเวอร์พูล ความตกต่ำความที่บอลไม่สวยงามความเล่นไม่เป็นทรง แฟนลิเวอร์พูลเลยกังวลครับว่าบอลของอาร์เนอร์จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า บททดสอบแรกของอาร์เนอร์คือเข้ามาแล้ว นอกจากจะเป็นกุนซือใหม่ครับ ยังไม่ได้นักเตะใหม่เข้ามาทำทีมอีกต่างหาก ไม่มีใครเข้ามาเสริมทีมเลย จุดนี้ยิ่งทำให้แฟนบอลเกิดความกังวลมากขึ้นไปอีกครับ โดยเฉพาะเมื่อมีคนที่ใกล้ที่สุดครับ มาร์ตินซูบิเมนดี้ ดิวดิวกันไปเหมือนจะใกล้เสร็จครับ สุดท้ายดิวล่มครับ เมื่อซูบิเมนดี้บอกว่าขอโทษด้วย สุดท้ายแล้วผมรักบ้านเมืองผม ยังไม่สามารถจากไปได้ในตอนนี้ อ้าว กลายเป็นว่าสุดท้ายได้กุนซือใหม่นักเตะใหม่ไม่มี ได้มาหนึ่งตัวครับ เฟเดริโก เคียซา กองหน้ากึ่งปีกชาวอิตาลี จากจูเวนตุส ก็โอเค เดี๋ยวรอดูกันครับ โอเคครับ อาร์เนอร์เริ่มงานโดยการที่ไม่มีนักเตะใหม่เลยครับ แต่เขาไม่หยีหระเลยครับ เขาบอกว่าสิ่งที่เขาได้มาจากเจอร์เก้นคล็อปนั้นดีพอแล้ว มันมีทรัพยากรที่ดีมากๆแล้ว เขายังไม่ได้เจอผู้เล่นอีกหลายรายครับ นับแต่วันที่เริ่มงานวันที่เข้าแคมป์ เจอเคอร์ติสโจนก่อน เจอนักเตะที่ไม่ได้ไปเล่นในฟุตบอลยูโรก่อน ใครเจอก่อนคุยก่อนครับ มาศึกษางานกันก่อน ว่าต้องเริ่มยังไงครับ จากจุดเริ่มต้นวันแรกบอกวิธีการเล่นจะเป็นอย่างนี้จะเป็นอย่างนั้น พอเข้าแคมป์ปุ๊บเด็กหลายๆคนในทีมรู้สึกว่าชอบมากวิธีการเล่นของอาร์เนอร์การขึ้นบอลจากแดนกลางการวิ่งเยอะขึ้นการใช้จังหวะการ pressing นั้นยังคงเหมือนเดิมครับแต่ไม่ต้องใส่หนักใส่เต็มตลอดเวลา ทำเป็นจังหวะฉะนั้นวิธีการเล่นมันทำให้นักเตะลิเวอร์พูลนั้นไม่เหนื่อยหนักตั้งแต่นาทีที่หนึ่งจนถึงนาทีสุดท้ายค่อยๆขยับตามจังหวะตามเวลา จุดนี้ที่ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นดูจะมีพลังงานเหลือพอที่จะเล่นในแมตช์ต่อๆไปอาร์เนอร์กล่าวก่อนเกมจะเจอกับเชลซีครับบอกว่าทีมก่อนหน้านี้ที่เจอมาครับต้องพูดตรงๆว่าอยู่ในระดับท่อนล่างของตารางแทบทั้งสิ้นการเจอกับอิปสวิชเบรนท์ฟอร์ดแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่อยู่ในช่วงที่เต็มไปด้วยปัญหาลิเวอร์พูลก็คว้าชัยชนะมาได้ต่อเนื่องครับจนกระทั่งเจอจุดเปลี่ยนก็คือวันที่แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ เริ่มเห็นปัญหาของตัวเองก็แก้ทันที หลังจากนั้นลุยยาวเลยครับเอาชนะมาต่อเนื่องนอกจากจะเอาชนะได้อย่างต่อเนื่องยังเก็บ clean sheet ได้เรื่อยๆครับทีนี้ของจริงที่เขาพูดก็คือการเจอกับเชลซีและอยู่ครึ่งบนของตาราง ก็เอาชนะไปได้ ในวันที่เกมไม่ได้ดีกว่าเชลซีด้วยเอาชนะอาร์เบไลป์ซิกครับทีมหัวตารางของฝั่งบุนเดสลีกา เสมอกับอาร์เซนอลในแบบที่โดนนำสองครั้งสองคราเป็นอีกวันหนึ่งที่รูปเกมไม่ได้ดีพอครับแต่ผลลัพธ์นั้นได้ พบกับไบรตันบอลถ้วยคาราบาวครับใช้ผู้เล่นแบบ rotation ใช้ชุดสำรองลงเล่นก็ยังเก็บชัยชนะมาได้และพบกันอีกครั้ง rematch อีกทีหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกครับก็คว้าชัยชนะได้อีกทั้งๆที่โดนยิงนำไปก่อนค่อยๆเล่นค่อยๆบดครึ่งแรกเล่นไม่ได้ครึ่งหลังเพิ่มมิติ เพิ่มความเร็วเดินเกมรุกนี่คือสิ่งที่อาร์เนอร์ทำหลังจากวันที่เจอเชลซีครับคำถามก่อนหน้านี้ผมเคยถามในใจว่าลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์เนี่ย จะเล่นบุกสนุกสนานเมื่อไหร่ เพราะก่อนหน้านี้ครับมันเป็นชัยชนะที่เหมือนชัยชนะง่ายๆในแต่ละเกมครับบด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 ใส่จนได้ผลที่ต้องการครึ่งหลังบดอีกยี่สิบนาทีแล้วก็ผ่อนเกมแล้วเอาผลชนะ เอาผลลัพธ์เป็นหลักยังไม่มีเกม peak ๆยิงประตูในช่วงท้ายเกม ไม่มีเลยนะจนกระทั่งค่อยๆมีมาเรื่อยๆครับมันเจอเชลซีมันเจออาร์เซนอลมันเจอไบรตันมันเริ่มเห็น passion ของทีมลุ้นแชมป์ครับจังหวะแบบนี้แหละอาร์เนอร์เริ่มค่อยๆสร้างโมเมนตัมแบบนี้ขึ้นมา ในสนามเนี่ยไม่มีอะไรที่รู้สึกขัดใจเลยครับตอนนี้เขาแก้เกมในแต่ละเกมวันนี้เล่นไม่ดีเขารู้ว่าต้องแก้จุดไหนเขา blend ผู้เล่นทั้งหมดที่มีให้กลายเป็นก้อนเดียวกันอย่างอย่างไม่น่าเชื่อลิเวอร์พูลที่นำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอยู่ตอนนี้หรือเป็นจ่าฝูงของแชมเปี้ยนลีกอยู่ตอนนี้ ไม่ได้มีโกที่ชื่ออลิสซงเบเกอร์นะครับตอนนี้ใช้โกสำรองเคเลเฮอร์โกสำรองก็กลายเป็นโกที่เป็นมือดีที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันไปแล้วสถานการณ์สร้างวีรบุรุษครับ นะล่าสุดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเจ็บ นี่คือแบ็คขวาอันดับหนึ่งของลิเวอร์พูลครับ อาร์เนอร์ส่งคอนเนอร์แบดลี่ลงไป ไร้รอยต่อ เหมือนกับว่ายังมีเทรนต์อยู่ในสนามแหละ หรือจริงๆแล้วไม่ต้องมีก็ได้ครับ แต่ขอให้เล่นตามระบบที่เขาวางเอาไว้ คู่เซนเตอร์ฟานไดกับอีบูโกนาเต้ โกนาเต้เหมือนเกิดใหม่ กลายเป็นคู่ที่แกร่งมากๆ ใครก็เจาะยากในเวลานี้ ฝั่งซ้ายแอนดรูโรเบิร์ตสันพอฟอร์ม drop ลงมามีคอนตาสซิมิกาที่ดีขึ้นมา มันจะมีตัวตายตัวแทนในแต่ละตำแหน่งอยู่เสมอๆ ทั้งๆที่นี่คือทีมที่ไม่ได้เสริมทัพใดๆเลยครับ มันตรงโจทย์มันตอบใจ คนที่สงสัยครับว่าทำไมอาร์เนอร์ไม่ซื้อคนใหม่สักที ไรอันกาเฟนแบกโอเค แฟนลิเวอร์พูลรู้ดีอยู่แล้วครับว่าคงเป็นเด็กที่มีของคนหนึ่งแหละ แต่อาร์เนอร์เข้ามาถึงแล้วปุ๊บ โอ้โห เจียระไนจากหินที่เคยสวยงามกลายเป็นเกือบจะเป็นเพชรเม็ดงามที่สุดในตอนนี้ของทีมหงแดงลิเวอร์พูล การมีอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์คอยคุมจังหวะ การใช้โซบอสไลน์ที่อาจจะโดนวิพากษ์วิจารณ์มากหน่อยว่าวิ่งจนไม่เหมือนเป็น playmaker แล้ว แต่นี่คือสไตล์ที่อาร์เนอร์หยิบมาใช้ครับ เขาใช้มาตั้งแต่ตอนอยู่อาแซดอักมาตั้งแต่ตอนอยู่เฟเยนูร์ด พอมาถึงลิเวอร์พูลก็ใช้วิธีเดียวกัน เอา playmaker ไปช่วย pressing ไปช่วยกองหน้าตัวเป้าบีบ กดดันเข้าใส่คู่ต่อสู้ครับ พอมันผิดพลาดปุ๊บก็ฉกฉวยโอกาสแล้วเข้าทำทันที ที่สโบสไลเป็นอย่างนี้เพราะวิธีการ ไม่ใช่ความผิดของนักเตะแต่อย่างใด แค่รอเวลาให้มันกลมกล่อมกว่านี้ ให้มันชินกว่านี้ครับ เราอาจจะเห็นอาวุธลับมากกว่าเดิมครับ เคอร์ติสโจนครับ ไอ้หนูจอมม้วน ตอนนี้กลายเป็นคนที่พุ่งเข้าหาประตูด้วยจังหวะที่เร็วมากขึ้น การออกบอลง่ายมากขึ้น ไม่ดึงไม่ไม่ทำให้ทีมเสียจังหวะ ดาร์วินนูนเยสอาจจะโอเคเป็นคนที่เหมือนเดิมครับ ยังยังเชื่อขนมกินไม่ได้ในจังหวะสำคัญหนึ่งต่อหนึ่ง แต่มีลูกต่อสู้มากขึ้น มีการเล่นเพื่อทีมมากขึ้น กักโปค่อยๆชัดเจนครับ ดีอาร์ตโอ้โห แพรวๆ ส่วนอันดับหนึ่งของทีมตอนนี้ยังไงก็ต้องเป็นโมเมดซาร่าครับโดดเด่นเหลือเกินครับ เป็นเพชรยอดมงกุฎของลิเวอร์พูลในชุดนี้จริงๆ หวังว่าสัญญาฉบับใหม่จะเดินหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง บททดสอบของอาร์เนอร์นั้นผ่านแล้วครับ จากวันแรกจนถึงวันนี้คุณเป็นใคร จนถึงตอนนี้ใครไม่รู้จักคุณบ้าง บททดสอบต่อไปขอดูทีมบริหารหน่อยครับ คุณจะต่อสัญญานักเตะที่สำคัญของทีม สาม คนได้หรือเปล่า เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โน เวอร์จิล ฟานไดค์ โมเมดซาลาห์ เรื่องในสนามเดี๋ยวอาร์เนอร์จัดการครับ แต่เรื่องนอกสนามช่วยจัดการให้หน่อยครับ ผมเชื่อว่าแฟนบอลนั้นรอคอยอยู่ เพื่อนๆพี่ๆสาวกหงแดงลิเวอร์พูลคิดเห็นอย่างไรครับ กับบทแรกด่านทดสอบแรกของอาร์เนอร์ จากวันแรกจนถึงตรงนี้ครับ เพิ่งแพ้ไปนัดเดียว เสมออีกหนึ่งนัด ที่เหลือเก็บชัยชนะรวดเลยครับ ถ้าบอกว่าไม่ดีใจแฟนหงก็คงจะโกหก คิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันหน่อยครับ พูดคุยกันแล้วไม่จุใจมาคุยกันต่อในไลฟ์สดครับ ค่ำคืนนี้หนึ่งทุ่มครึ่ง คลิปนี้ประมาณนี้ครับ กับบททดสอบด่านแรกของอาร์เน่อร์ครับ ผ่านแล้วเห็นเห็น คลิปนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ